อันโรงพยาบาลกับโรงพักกันก็ตะมันตรงกันข้ามอยู่
ตรงกันข้ามเพื่อ
งั้นไม่โรงพยาบาลบอกไปตึงสักประวัติก่อนมาจากไหน อยู่ที่ใดชื่ออะไร สักประวัติก่อนคนใกล้ลุยตายแล้วแต่ว่าโรงพักไม่งั้นกว่าป้าไปตึงไม่สักประวัตินั่นข้างคอนั่นนอนคนหนึ่งคืนนั้นนอนคนนั้นนอนคนนั้นหันเตากฎของโรงพักมาใจกับโรงพยาบาลปลื้มมังกูตามเลยดิตามใจใกล้ๆโรคอะไรมาแต่ไหนนี่ตรวจโรคตามเรื่องโรคก่อนเลยรักษาคนเลยคอยว่าคอยตามว่าบ้านอยู่ไหนอยู่ที่ไหนบ้านใครชื่อไรบ้านปลื้มคอยว่ากันใช่ไหมแล้วนายคนคนแต่ละคนก็จะลาดบางคนกว่าป้าไปดิ
อยากจะไปว่าก็แต่ต้อง
ไม่ใช่ว่าเตี้ยกันนี่กูย่อจะลาดนี่กูว่าปลื้มมึงฟังให้ดีดี นายกูว่าตรงไหนว่านายบางคนจะลาดแต่ว่าในผลอุบาท
อัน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 พอแรงก็ ใช่ไอ้ตอง
ไม่นี่กูเห็นดูพวกทำธุรกิจนี่นักธุรกิจร้านเหล้าต่างๆผับบาร์ต่างๆเดือดร้อนกันหมดพอร้านเหล้าใครจะเลิกร้านตรงนั้นเริ่มตั้งด่านแล้วเห็นไหมความเฉลียวฉลาดของ <laughs> ของตำรวจเห็นไหมชัดเจนไหมส่วนแอลกอฮอล์แล้วคนมาที่ร้านเหล้านี่แกไปนั่งกินหนุ่มเปรี้ยวกี่คนกูตามแหละที่ <laughs> ก็ว่ากันจะลักจับคำได้กันเป็นยานเลย
คือเขาเป็นห่วงพี่น้องประชาชนต้องเออ มึงเข้าใจไหมเมาไม่ขับมันเป็นสิ่งที่ดี เมาแล้วขับรถมันอันตรายไอ้นี่กูไม่ใช่ข้าวข้างในแต่ว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราไปร้านอาหารหรือว่าไปนั่งร้านเหล้าที่เมาให้เต็มที่เราต้องพาคนขับรถที่ไม่กินเหล้าไปสักคนต้องพาไป
แล้วคนที่ก็ไม่กินเหล้าไปกับเราเรากินเหล้านี่ก็ไปใส่เหล้าหลายแก้วกูตามแท้ก็ไม่นั่งต่อยเลย
ก็เราจ้างเลย
อ้าวแต่ตังอีซื้อเหล้าว่าไม่ไปจ้างคนขับรถแต่เต่าก็คุยป่าเหล้าเข้าไปจากนอกร้านอยู่ นี่จ้างคนขับรถแต่เต่าตังขาเหล้าก็กูค้างก็อยู่นู่น
<laughs> ทุกอย่างมันมีทางออกไปมีทางแก้ไปหยับเลยที่ การไปกินเหล้าไปกินไรที่เราจะปลดจากด่านตำรวจเราต้องแล่ย่ามซะก่อน
แล่เลิกไอ้โต
ไม่ใช่แล่เลิกแล่ย่ามนี่
แล้วตึงยามไหนที่เราไปแล้วไม่พบด่านตำรวจ
ขยามที่ตำรวจปักเถียงแล้วก็ยามที่ก้นตอกอ๋อ แรงได้จังปี ไอ้ตึงที่เจ้าหน้าที่ก็เตือนนะนะเราก็จมกวนกว้างไว้มั่งบางที <laughs> ที่เขาว่าเวลาเมาแล้วเรากรุณาหนังหน้าจ้ะมันจะได้ปลอดภัยอันตรายน้อยลงถ้าหนังหลังมันหมายความว่าอันตรายมันเกิดได้มากเพราะเราเมาบางทีเรากล้องสติไม่อยู่เดี๋ยวแกตาแรงเดือดอย่าแรงวะใช่ไรเดี๋ยวมันเจียงกูไม่หยุดแล้ววันนี้ไล่จริงเลยที่มึงต้นกูไอ้เสียหาย หันวันก่อนกลับจากร้านอาหารกลางดึกกูเจอกับไอ้แก้วว่าหนังหน้าปลอดภัยวะกว่าป้าออกจากร้านมาไม่ได้สักโลแต่ตุงโกงโกงอยู่ในคู่แก่ตาย รถกระบะก็มึงป้าไปรถเครื่องก็เหม็น
แล้วเจ้าคิดไอ้เปรตจะปนันรถไฟไอ้โต
<laughs> กอบกายโต้มต้องจำใจนี่กูนี่ตอนนี้เราเกิดมาลำบากไอ้จนชาตินี้ต้องจำได้ได้เราจำได้ได้จำใจกับจำบุญจานแหละเออจำไปจำไม่จำเกิน <laughs> เราเป็นจัดประเสริฐเกิดมาแล้วต้องทำบุญ
จริงไงแกว่าป้าอนาคตเรามันมืดมนเหลือเกินนี่ตอนนี้ประเทศไทย
ทำบุญกับรถควายได้ต้องนะก็โบราณก็ว่ามันจะนำไปสู่ทางสว่าง
โบราณในแก้วเนี่ยทำให้กูติดร่างหลายปี
ใช่วะ
ใช่เพื่อมึงจำได้ไหมที่มึงว่าถ้าทำบุญกับรถควายเนี่ยจะทำให้ชีวิตเรามีความสว่างมึงว่าถ้าสมมติว่ากิเลสก่อกินหัวใจยันเราเสือแสงไป ก็ต้องน้ำไม่วัด แต่ว่าชำระกิเลสชำระกรรมให้ซื้อน้ำยาก็ต้องน้ำไปกูซื้อน้ำยาก็ต้องนำไปถวายพระป้าไปถึงเกณฑ์ว่าแกไม่ฉันหายกูจอกทีเดียวตายปอน ติดร่างแก่สิบปีกู
เห็นเบลอแล้วเลยปนั้นบ้าอะไรกูแหละ